บาสูบฮะ
Ja, hör jetzt wieder auf, weißt
เอาพาสัน
du? Ist still.
อือฮึโอ้ถิ่มเลยบาดนี่
Ja, Scheiben Ameisen.
เออ แวะก่อน ชูดิกุงโทษค่ะ มาแอบดูพ่อใหญ่แล้วตัดต้นลิ้นจี่จ้ะ มันตายแรงเนาะจ้ะทุกคนจ้ะเลยให้เราตัดงาตายมันออกจากทุกคน มันเราเฮ็ดให้บาสู้บันตุมูดคำอุ่นเติน Nachher kann machen wieder. หญ้าก็ยังบ่แล้วด้วยจ้ะทุกคนจ้านี่ก็ยังมาเกี่ยวหญ้าอยู่จ้ะเมื่อวานบ่ได้เกี่ยวจะไปหาปลาจ้ะทุกคนได้ปลาตั้ง10กว่าโลจ้ะแต่ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะจ้ะบ่มีคนถ่ายให้เนาะจ้ะเนาะ Kann komm zu mir und dann bisschen sagen, was machen. Schatz, komm zu mir und dann sprechen, was machen du? เนี่ยแล้วมาเว้าว่าเราเฮ็ดหยัง Was machen?
Hä?
Was machen?
Vertrocknete Äste abschneiden.
Sprechen mit Kamera?
Vom Baum, gerade vom Baum.
Nein, nein, noch nicht du. Woher komm?
Vom Switzerland.
Aha, und dann was machen hier?
Oh, I have a good woman, I have a good Frau.
Mhm.
Und ich helfe mit auf der Farm.
Mhm. Ich freue mich oder nicht?
Ja, ich mache das gerne. Ich mache gerne etwas. Weißt du,
Mhm.
bin jetzt
เออ
80 Jahre alt.
ขาเลือดแล้ว
Und dann, aber ich mache gerne noch etwas und helfe ein bisschen.
ข่อย 80 ปีแล้วข่อยต้องการจะซอยเมียข่อยเพิ่นว่า
Kann ein bisschen helfen.
นิดน้อยเพิ่นว่าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยขนาดแทนที่ชีวิตเขาจะสบายเขาจะอยู่ซื่อๆเขายังซอยเนาะจ้าทุกคนจ้านี่แหละจ้าชีวิตประจำวันของพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะนอกจากนั้นก็ขุดต้นลำห่างจ้าทุกคนต้นดงล่างจ้าเอาไปทิ้งจ้าทุกคน โอเค Kannst du sagen Tschüss mit der Kamera.
Bye bye. Bye bye.
สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยคุณพี่คนสองนี่หมู่นี่เป็นสาวสามสี่ห้าหก เจ็ด พุ้น แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23อยู่ไสอีก อยู่ไสอีก บังอยู่ทางพุ้นอีกแล้วจ้าทุกคน 20 กว่าน่ะจ้าทุกคน เบิ่งดู โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเอาติล่ะ ถึงเวลาเขากิน ไปเกี่ยวให้กินไปจ้ะพี่น้อง อันนี้งัวพี่หนูนี่ นี่ ตัวแม่นี่ อันนี้งัวลูกสาวตัวนี้ เลาะกันนี่ ของพี่หนูอยู่นั่น อีแม่นั่นท้องนั่น กำลังท้องนั่นทุกคนน่ะ เดี๋ยวอยู่นั่น ท้องจ้ะน่ะ โอ้ย สิบ้าตาย นี่แหละจ้ะ ชีวิตประจำวันพี่น้องเอ้ย เพิ่น เดี๋ยวเบิ่งเอาโลด หลายปานใด